สวัสดีค่ะ กับข้าวบ้านๆคลิปนี้ วัตถุดิบของเราคือ มะรุมค่ะ มะรุมวันนี้เราจะมาแกงส้มมะรุมกันนะคะ อันดับแรกใส่พริกแห้ง กระชายซอย ลงไปโขลกให้ละเอียดเลยจ้ะ มะรุมเป็นผักที่มีประโยชน์และสรรพคุณทางยามากมายนะคะ จากนั้นก็ใส่หอมแดงค่ะ กะปิประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ พริกแกงส้มนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกัน แล้วก็โขลกส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ โขลกให้ได้ประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องละเอียดมากก็ได้ จากนั้นก็ใส่ตะไคร้แล้วก็เครื่องแกงที่เราโขลกลงไปเลยค่ะ รอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ รอให้น้ำเดือด เราจะใส่ปลา เนี่ยค่ะ ใส่ไปเลย ใช้ประมาณสองชิ้นนะคะ หรือใครจะใส่เยอะกว่านี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็ปลากระป๋องค่ะ ปลากระป๋องจะทำให้แกงส้มของเรานั้นมีรสชาตินัวยิ่งขึ้นนะคะ ใครไม่ชอบก็ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ แล้วก็ใส่มะรุมเลยจ้า มะรุมนี้ล้างทำความสะอาดแล้วก็ปอกเปลือกนะคะ เราจะหั่นเป็นชิ้นประมาณนี้ หรือใครจะแกะเอาแต่เนื้อข้างในก็แล้วแต่สะดวกเลยจ้า ตามชอบเลยค่ะ หั่นตามชอบเลย ถ้าหั่นแบบนี้เราก็จะได้อรรถรสในการกินนะคะ เวลากินมันจะมีน้ำนัวๆข้างในออกมา อร่อยค่ะ เป็นผักที่มีประโยชน์และอร่อย จากนั้นเราก็จะปรุงรสด้วย น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมะขามเปียก น้ำมะขามเปียกนะคะ ประมาณสองทัพพีนะคะปรุงรสตามชอบเลยค่ะ ชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะกว่านี้ค่ะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ น้ำปลานิดหน่อย จากนั้นเราก็จะรอให้ ผักของเราสุกก่อนนะคะ ให้มะรุมสุกก่อน ก็จะช้อนฟองออกนะคะ น้ำแกงจะได้ใสๆ ช้อนฟองออกนิดนึงค่ะ ก็จะต้มไปประมาณ ยี่สิบ นาที ก็ได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็ใส่ใบมะกรูดฉีก แล้วก็ต้นหอมค่ะ ต้นหอมซอย เสร็จเรียบร้อยค่ะ แกงส้มมะรุมใส่ปลานิล แล้วก็ปลากระป๋องของเรา อาหารพื้นบ้านทำได้ง่ายๆ อร่อยๆนะจ๊ะ จัดเสิร์ฟเลยค่ะ มากินข้าวกันเลยจ้า กินกับข้าวสวยร้อนๆ หรือว่าข้าวเหนียว อร่อยแซ่บเลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ไปกินข้าวกันเลยจ้า สวัสดีค่ะ